ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ในช่อง Sam Built YouTube Millionaire ด้วยนะครับ ถ้าคลิปที่ผมทำมีประโยชน์แล้วก็ให้ความรู้กับทุกๆคนนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนฟังก์ชันต่างๆ ใน Windows 10 ให้เป็นภาษาไทยนะครับ จุดประสงค์ที่เราเปลี่ยนก็เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอย่างเราเข้าไปทำงานใหม่ๆเนี่ยเราใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยบางทีเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยหน้าจอเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะเราบางทีเราอาจจะไม่ถนัดนะฮะถ้าเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับผมคิดว่าทุกคนเนี่ยสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้อย่างง่ายดายนะครับ และผมการันตีว่าหลังจากเราเปลี่ยนแล้วระบบต่างๆในคอมพิวเตอร์จะไม่เสียหายนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียหายนะครับ วิธีการทำก็คือเราทำแล้วเนี่ยหมวดหมู่ของ setting หรือว่า File Explorer ที่เราใช้งานประจำอยู่แล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้ อย่างสมมุติว่าเราเปลี่ยนแล้วหลังจากทำการเปลี่ยนแล้วตรง Recycle Bin เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับวิธีการทำทำอย่างไรนะครับง่ายๆนะครับ มาตรงข้างล่างสุดซ้ายมือนะครับ ตรง Start นะครับกดไปทีหนึ่งนะฮะเราจะเห็นตรงไอ้ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ Setting ตรงนะครับ กดไปทีหนึ่งนะครับ มันก็จะมาตรง Windows Setting นะครับ ตรงนี้จะเป็นอยู่ในโหมดของ Setting มันจะเป็น System Device Phone Network ต่างๆนะครับ App Account Time and Language พวกนี้ภาษาอังกฤษหมด แล้วจะเป็นภาษาไทยนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ วิธีการเข้ามาตรงนี้เนี่ยเข้าได้หลายวิธีด้วยกันนะครับผมจะให้ดู 3 วิธีนะครับ วิธีเมื่อกี้เป็นวิธีแรกแล้วนะครับวิธีต่อมาก็คือตรง Windows Start ข้างล่างนะครับ กด ทีนี้กดขวามือนะครับ ตรงเมาส์นะครับตรงเมาส์ของคุณนะครับเมื่อกี้เนี่ยกดซ้ายมือนะตอนนี้กดขวามือนะครับปุ๊บเนี่ยมาตรง setting ตรงนี้นะครับ กดไปเลย1ทีนะครับ ทีนี้คุณก็จะมาตรงนี้ได้เช่นกันนะครับเห็นไหมฮะวิธีที่ 3 ก็คือตรง search ข้างล่างนะครับ search bar ตรงนี้ที่เป็นแว่นขยายนะคลิกเข้าไปแล้วพิมพ์ภาษาอังกฤษ setting เข้าไปนะครับขึ้นมาแล้ว SE ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ setting ตรงนี้นะครับ กดไปทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ เข้ามาได้ตรงนี้เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันนะครับ หลังจากที่คุณเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับขั้นต่อไปก็คือมาดูตรง time and language นะครับ กดไปทีนึงเลยนะครับกดไปทีนึงนะฮะจากนั้นคุณก็จะมาตรงนี้นะ home ตรงนี้นะครับ จะมี time language date time region language แล้วก็ speed ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราจะมาเปลี่ยนก็คือ language ตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ1ทีนะครับกดไปเลยนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับ จากนั้นเนี่ยจะมาตรงนี้จะบอกว่า language window display language ก็คือว่าภาษาที่ Windows เนี่ยจะโชว์ออกมาตรงหน้า Windows เนี่ยคืออะไรนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวคนอาจจะคนที่เคยใช้คอมพิวเตอร์อยู่แล้วก็อาจจะโอเค แต่คนที่ไม่เคยใช้นะ Windows ก็คือตรงนี้นะครับหน้านี้เขาเรียก Windows นะครับโอเค ตรงหน้านี้แหละเขาเรียก Windows นะครับปุ๊บเนี่ยหลังจาก ตรงนั้นแล้วในช่องสี่เหลี่ยมจะมีเห็นไหมฮะ English United States ก็คือว่าภาษาอังกฤษในสหรัฐนั่นเองประเทศสหรัฐนะครับ United States ก็คือประเทศสหรัฐนั่นเองนะครับ แล้วข้างล่างเขาจะบอกว่า Windows feature like setting and File Explorer will appear in this language ก็คือว่า Windows เนี่ยตรงหน้า Windows เนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกคือตรง Windows คือตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บเนี่ยฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยพวก File Explorer พวก Setting ต่างๆจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะฮะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนภาษาไทยทำอย่างไรนะครับ เรามาดูข้างล่างนะครับ ดูข้างล่างเลยนะจะมีตรงนี้นะครับ Add a preferred language ก็คือว่าเราสามารถเลือกภาษาที่เราต้องการได้ตรงนี้นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ของคุณเนี่ยถ้ายังไม่เคยลงภาษาไทยเนี่ยคุณจะเห็นว่ามีภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ แต่ของผมเนี่ยภาษาไทยด้วยเห็นไหมฮะคือผมได้ลงไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ภาษาไทยนะฮะเรามาดูตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี้นะครับ ตรงENG เนี่ยปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับถ้าผมจะพิมพ์ภาษาอังกฤษผมก็เลือกภาษาอังกฤษ ถ้าผมพิมพ์ภาษาไทยผมก็เลือกภาษาไทยนะฮะตรงนี้นะครับ คือผมลงเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ฉะนั้นผมถึงเห็นภาษาไทยตรงนี้ แต่ถ้าของคุณยังไม่มีนะครับสามารถลงได้ง่ายนะครับ คือกดไปตรงไอ้สี่เหลี่ยมนี่แหละครับ แล้วก็ไอ้ตรงเครื่องหมายบวกนะครับ กดไปปุ๊บ choose a language to install ก็คือว่าเลือกภาษาที่เราจะต้องลงในเครื่องนะครับฉะนั้นมีเป็น108,000ภาษาเลยตรงนี้นะครับ ที่ติดมากับ Windows นะครับปุ๊บเนี่ยของเราเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะฮะที่เราจะต้องเลือกใช้นะครับ คือภาษาอังกฤษเนี่ยมากับเครื่องอยู่แล้ว ทีนี้เราจะมาเลือกภาษาไทยแล้วก็พิมพ์ search ตรงข้างบนนี้ครับ THAI ไทยนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหานะครับปุ๊บเนี่ยจะมีภาษาไทยหรือนะครับ ภาษาไทยล้านนานะครับแล้วก็ภาษาไทยนะฮะสังเกตดีๆนะครับ ภาษาไทยหรือภาษาไทยล้านนาเนี่ยจะเป็นสีดำนะแต่ภาษาไทยนี่จะจางๆ ที่จางๆเพราะว่าผมเนี่ยลงไว้ในเครื่องหมดแล้วนะครับเครื่องก็ไม่สามารถลงได้อีกนะครับถึงจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าของคุณยังไม่ลงเนี่ยคุณจะเห็นเป็นสีดำๆอย่างนี้เหมือนกัน หลังจากคุณจะลงก็คลิกแค่คลิกตรงภาษาไทยนะครับ แล้วก็กด next ข้างล่างไป แล้วก็เครื่องก็จะ install ให้เรานะครับ เหมือนกับตรงนี้นะยกตัวอย่างนะครับ อย่างผมจะ install ภาษาล้านนาปุ๊บกดปุ๊บเห็นไหมฮะตรงนี้ล้านนานะครับ แล้วก็กด next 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 เข้าไปนะครับ แต่นี้ผม install ภาษาไทยเรียบร้อยหมดแล้ว ผมก็กด cancel ตรงนี้นะครับ ยกเลิก จากนั้นโอเค มาตรงนี้นะครับหลังจากที่คุณลงในเครื่องเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คุณจะเห็นแบบผมเลยนะครับ คือภาษาไทยแล้วภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับปุ๊บมาตรงข้างบนนี้เลยนะครับตรงสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ เป็นที่จะ display ไปบน Windows ของเรา ฉะนั้นเราจะเปลี่ยนภาษาไทยมาตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่คุณลงภาษาไทยเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตรงสามเหลี่ยมเล็กๆนี่นะฮะกดเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นภาษาไทยนะครับ หลังจากที่เราเลือกภาษาไทยแล้วนะครับกดปุ๊บเนี่ยเลือกภาษาไทยปุ๊บเนี่ย Windows ก็จะโชว์ขึ้นมาบอกว่า setting Windows display language ก็คือ Windows needs to sign out in order to fully apply the new language continue นะครับ บอกว่าเพื่อให้ระบบปฏิบัติการของ Windows เนี่ยทำงานได้เต็มที่ ก็คือต้อง กด sign out เข้าไปก่อนนะครับ คือ yes sign out เข้าไปนะครับ หลังจากเรากด yes sign out ไปแล้วนะครับ ระบบก็จะ restart ขึ้นมาใหม่นะครับ หลังจากที่ restart ขึ้นมาแล้วนะครับ ทุกอย่างก็จะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ ฉะนั้นอย่างที่ผมบอกก็คือหลังจากนั้นคุณก็กดเปลี่ยนภาษาไทยเสร็จแล้วก็มา คลิก yes sign out now ปุ๊บเนี่ยเครื่องก็จะ reboot ขึ้นมาใหม่นะครับ หลังจาก reboot เสร็จแล้วทุกอย่างก็เป็นภาษาไทยนะฮะ ฉะนั้นเดี๋ยวผมกด ตรง sign out ก่อนแล้วเรามาดูกันว่า ระบบการปฏิบัติงานของ Windows เนี่ยเปลี่ยนเป็นภาษาไทยอย่างที่เราได้ install หรือเปล่านะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ หลังจากที่เครื่องบูตขึ้น นะครับทีนี้เนี่ย คุณดูนะครับRecycle Bin เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ สามารถเปลี่ยนได้เฉพาะ พวกซอฟต์แวร์ที่ติดมากับ Windows นะครับ แต่พวกซอฟต์แวร์ที่เรา ดาวน์โหลดมาเนี่ยจะไม่ได้นะครับ อย่างพวก Packet Tracer พวกอย่างRoblox Studio พวก VLCM พวกนี้เป็นซอฟต์แวร์ที่เราดาวน์โหลดมาจะไม่ได้นะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับว่า ทำงานอย่างที่เมื่อกี้ผมว่าหรือเปล่า แล้วก็กดไปดูที่ setting เหมือนกันนะครับ กดตรงนี้นะครับ ตรง Windows นะครับกดปุ๊บมาตรง นี้เลยนะครับฟันเฟืองเห็นไหมฮะตั้งค่านะครับ มันจะเปลี่ยนภาษาอังกฤษไป จากภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเปลี่ยนภาษาอังกฤษจากภาษาอังกฤษเมื่อกี้นะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยหมดเลยนะฮะเห็นไหมครับระบบปฏิบัติการต่างๆนะครับ ไม่ว่าระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ ทีนี้เราอ่านแล้วเราเข้าใจเลยใช่ไหมครับ เครือข่ายและอินเทอร์เน็ต การตั้งค่าส่วนบุคคล แอป บัญชี เวลาและภาษา การเล่นเกม ความง่ายในการเข้าถึง การค้นหาความเป็นส่วนตัว การปรับปรุงและความปลอดภัย เห็นไหมครับ หลังจากที่เรา เปลี่ยนการตั้งค่าเป็นภาษาไทยแล้ว เราใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยจะง่ายขึ้นมากนะครับ ในเกี่ยวกับการทำงานนะฮะเห็นไหมฮะปุ๊บเนี่ยเรา สามารถที่จะ เห็นไหมครับ ตรงนี้หมวดหมู่ตรงนี้นะ ก็จะตั้งเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับเราก็จะ ดูนะครับ แล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เวลาเราทำงาน เพราะว่ามันภาษาไทยเป็นภาษาของเราใช่ไหมฮะเห็นไหมครับปุ๊บเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเยอะแยะมากเลยนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยน ระบบปฏิบัติการจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับโอเค คลิปนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่ใช้คอมทำงานนะครับ เริ่มแรกที่ทำงานมานะครับหรือคนที่เคยทำอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยปุ๊บเนี่ยผมรับรองว่าคุณจะ ทำงานเพิ่มง่ายขึ้นกว่าเป็น 40 เท่าเลยนะครับโอเคนะครับ คลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ก็ก่อนจากกันก็ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็ฝาก Subscribe ในช่อง Sam Built